เมื่อ แปด ปีที่แล้ว liverpool เซ็นนักเตะที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์สโมสร รู้หรือไม่ เมื่อ แปด ปีที่แล้ว liverpool เคยโดนล้อหนักมาก เพราะทุ่มเงินซื้อนักเตะกองหลังคนหนึ่ง และวันนี้เขากลายเป็นตำนาน ย้อนกลับไปเมื่อ แปด ปีก่อน liverpool ประกาศเซ็นสัญญาเฟอร์จิล ฟานไดค์ด้วยค่าตัวที่แพงที่สุดในโลกสำหรับกองหลังในตอนนั้น แฟนบอลหลายทีมบอกว่าแพงเกินไป เสี่ยงเกินไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมันเปลี่ยนทุกอย่าง ฟานไดค์เข้ามาแล้ว liverpool จากทีมเกมรับรั่ว กลายเป็นทีมที่แนวรับแข็งแกร่งที่สุดในยุโรป ไม่ใช่แค่การสกัดหรือโหม่ง แต่คือความนิ่ง ความเป็นผู้นำ และการยืนตำแหน่งที่อ่านเกมล่วงหน้า เขาพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่แฟนบอลรอคอยกว่า สามสิบ ปี ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมหลายสำนัก และเกือบคว้าบัลลงดอร์ในฐานะกองหลัง จากนักเตะที่เคยถูกตั้งคำถาม กลายเป็นเสาหลักและกัปตันทีมของ liverpool ในวันนี้ แล้วสำหรับคุณ ฟานไดค์คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของ liverpool ยุคพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย